สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับ วันนี้มาถึงตอนที่ สองสี่สอง ในตอนที่ สองสี่สอง วันนี้ก็เป็นเรื่อง ผู้จัดการมรดกปิดบังยักย้ายทรัพย์มรดกต้องถูกจำกัดมิให้รับมรดกหรือไม่ ผู้จัดการมรดกปิดบังยักย้ายทรัพย์มรดกต้องถูกจำกัดมิให้รับมรดกหรือไม่นะครับ ผู้จัดการมรดกโอนทรัพย์มรดกให้แก่ตนเอง แต่ไม่ได้โอนเป็นชื่อของทายาทหรือไม่ได้โอนเป็นชื่อของบุคคลภายนอก ถือเป็นการยักย้ายปิดบังทรัพย์มรดกและต้องถูกจำกัดมิให้รับมรดกหรือไม่และมีเหตุถอดถอนผู้จัดการมรดกตามกฎหมายหรือไม่นะครับ ในกรณีเช่นนี้นะครับ มีกฎหมายบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกศูนย์ห้า เขาบัญญัติว่าอะไร เขาบัญญัติว่าทายาทคนใดยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกเท่าส่วนที่ตนจะได้ หรือมากกว่านั้นโดยฉ้อฉลหรือรู้อยู่ว่า ตนทำให้เสื่อมประโยชน์ของทายาทคนอื่น ทายาทคนนั้นต้องถูกจำกัดมิให้ได้รับมรดกเลยแต่ถ้าได้ยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกน้อยกว่าส่วนที่ตนจะได้ ทายาทคนนั้นต้องถูกจำกัดมิให้ได้รับมรดกเฉพาะส่วนที่ได้ยักย้ายหรือปิดบังไว้นั้นนะครับ ก็แสดงว่าการที่ท่านนะครับในฐานะผู้จัดการมรดกนะครับ หรือเป็นฐานะทายาทและเป็นผู้จัดการมรดกด้วย ได้มีการยักย้ายหรือปิดบังหรือฉ้อฉลมรดกเนี่ย ท่านอาจจะถูกจำกัดไม่ให้รับมรดกเลย และอาจจะเป็นเหตุให้ถอนผู้จัดการมรดกได้ ซึ่งมาตรา หนึ่งหกศูนย์ห้า เขาบอกไว้เช่นนั้นนะครับ ส่วนคำหมายของคำว่ายักย้ายนั้นหมายความว่าอะไร คำว่ายักย้ายหมายความว่าเปลี่ยนที่ไปไว้ที่อื่น ต้องเป็นสังหาริมทรัพย์และมีตัวทรัพย์นั้นอยู่ การทำลายไม่ใช่การยักย้ายนะครับ การปิดบังหมายความว่าไม่ยอมบอกเกี่ยวกับทรัพย์มรดกว่ามีอยู่เท่าใดนะครับ ส่วนการฉ้อฉลคือมีเจตนาเอาทรัพย์มรดกเป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียว และมีการใช้อุบายนะฮะหลอกลวงคนอื่นนะครับคำว่ารู้อยู่แล้วหมายความว่าอาจจะไม่เจตนาฉ้อฉลแต่มีความโกรธแค้นเช่นการทำลายทรัพย์มรดกนะครับ แต่เรื่องที่ผมจะพูดนี้เนี่ยหมายความว่ามันมีเรื่องที่ศาลเคยตัดสินว่านะครับในปีพศสองห้าหกสองศาลเคยตัดสินว่าถ้าผู้จะเป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลแล้วนะครับต่อมาได้โอนทรัพย์มรดกเป็นของตนเองเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกเพราะอะไรเพราะว่าโอนมาเป็นของตนเองไม่ได้โอนเป็นของบุคคลภายนอกนะครับ ตอนนี้ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับเป็นคำพิพากษาของศาลที่ สี่สามศูนย์ทับสองห้าหกสอง ตัดสินไว้เมื่อปีสองห้าหกสอง เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าผู้ตายถึงแก่ความตายโดยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้โดยมีทรัพย์มรดกหลายรายการได้แก่เงินสดที่ฝากไว้กับธนาคารต่างๆหุ้นในบริษัทและที่ดินอีกหลายแปลงต่อมาศาลมีคำสั่งตั้งจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สามเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายโดยจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเปลี่ยนชื่อผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทมาเป็นชื่อของจำเลยที่หนึ่งถึงที่สามในฐานะผู้จัดการมรดกแม้ต่อมาจำเลยที่หนึ่งถึงที่สามได้เปลี่ยนแปลงชื่อในการครอบครองทรัพย์มรดก และเปลี่ยนแปลงชื่อผู้ถือหุ้นหลายรายการมาเป็นชื่อของจำเลยที่หนึ่งถึงที่สามแต่นะครับมิได้โอนทรัพย์มรดกดังกล่าวต่อให้บุคคลอื่นอีกจึงไม่เป็นอะไรครับพฤติการที่ถือว่าจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สามยักย้ายโดยฉ้อฉลหรือรู้อยู่ว่าตนทำให้เสื่อมประโยชน์แก่ทายาทอื่นไม่เป็นเหตุให้ถูกจำกัดมิให้รับมรดกของผู้ตายตามมาตราหนึ่งหกศูนย์ห้า วรรคที่หนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าหากท่านได้รับการแต่งตั้งจากศาลเป็นผู้จัดการมรดกแต่ท่านนะครับโอนทรัพย์มรดกเป็นของตนเองแต่ยังไม่มีการยักย้ายยังไม่มีการขายไปยังบุคคลภายนอกตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สามศูนย์ทับสองห้าหกสอง ตัดสินไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บอกว่า ไม่เป็นเหตุให้ ถูกจำกัดมิให้รับมรดกตาม หนึ่งหกศูนย์ห้า วรรคที่หนึ่งนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ในตอนที่ สองสี่สอง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับติดตามและรับชมทนายวีรยุทธย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube หรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธในช่องค้นหานะครับก็จะพบเจอข้อกฎหมายที่ทนายวีรยุทธได้ลงไว้ให้แฟนคลับได้ติดตามกันเป็นจำนวนมากนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือจะว่าจ้างก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ใต้ลิงก์วิดีโอที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับขอบคุณครับ